ที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ ตลาดค่ะ ตลาดโชตนาบาซาร์ซึ่งก็เป็นตลาดที่มีชื่อเหมือนกันนะคะ อยู่กลางเมืองเชียงใหม่เลย
ครับ
ตลาดนี้เนี่ยเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเสื้อผ้ามือสองรองเท้ากระเป๋าสินค้าเบ็ดเตล็ด ลักษณะเนี่ยคือเป็นล็อกๆนะคะ แล้วก็หลังคามุงด้วยสังกะสีเต็นท์ผ้าใบ ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะ เพลิงก็เลยลุกไหม้อย่างรุนแรงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็มีการวอดลุกลามจากหลังตลาด แล้วก็ลุกลามรวดเร็วไปทั้งตลาดนะคะ ก็เลยต้องมีการระดมน้ำมาดับเพลิงกว่า 20 คันเข้าควบคุมเพลิง แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าสินค้าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับแล้วก็ลุกลามไหม้โรงพิมพ์ที่อยู่หลังตลาดอีก2คูหาเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับเพลิงกว่า1ชั่วโมงเลยนะครับจึงสามารถดับไฟได้แต่ไฟไหม้ทรัพย์สินแล้วก็ร้านค้าเสียหายทั้งหมดเนี่ย40
ค่ะ
ล็อกแล้วก็โรงพิมพ์อีก2คูหาคาดเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า7ล้านบาทครับส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการก็จะมาตรวจที่สถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ